ด้วยใจรักและผูกพันกับเด็กมากว่า 10 ปี ทำให้คุณครูซื้อแต่เตาะซาดามะ ครูโรงเรียนบ้านคอลากาเว จังหวัดนราธิวาส ไม่เคยคิดที่จะทอดทิ้งเด็กนักเรียนไป แม้รู้ว่าตกอยู่ในพื้นที่เสี่ยงจากเหตุการณ์ไม่สงบในภาคใต้
โอ้เอาใหม่ใครจำได้ยังไม่
และนี่ก็คือความรักความผูกพันที่มีให้กับเด็กๆค่ะทำให้ครูท่านนี้กลายเป็นครูในดวงใจที่มีความมุ่งมั่นจะสอนเด็กๆในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอดไปค่ะ คุณครูบอกว่าทุกวันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านมาสอนหนังสือระยะทาง 5 กิโลเมตรยังรู้สึกหวั่นกลัวทุกครั้ง แต่ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูที่นึกถึงการศึกษาของเด็กๆในพื้นที่ด้อยการศึกษาครูซื้อแต่เตาะไม่อาจทอดทิ้งนักเรียนของเขาได้
ได้ทำหน้าที่ตรงนี้แล้วเด็กมีผลพัฒนาการที่ดีขึ้น เราได้เห็นเขาไปในทางที่ดีขึ้น เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจแล้วค่ะ ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะยืนหยัดอยู่ตรงนี้ต่อไปอะค่ะ
นักเรียนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับการศึกษาไม่เท่าเทียมกันกับเด็กในเมืองทำให้คุณครูซูไรดาเจแมครูโรงเรียนนาราสิกขาลัยเป็นเรือจ้างอีกหนึ่งลำที่ยอมอุทิศตนมอบความรู้การศึกษาให้กับเด็กนักเรียนโดยไม่คำนึงถึงอันตรายในพื้นที่แม้ก่อนหน้านี้โรงเรียนนาราสิกขาลัยเคยถูกเผาโรงเรียนมาแล้วครั้งหนึ่ง
คือการเรียนการสอนเวลาน้อย เพราะเกิดเหตุการณ์เด็กก็จะไม่ค่อยทัน เพราะนั้นก็เลยไม่ท้อถอย เพราะอยากให้ลูกศิษย์ได้ดี มันมีความรู้สึกว่าพอเขาได้ดีแล้ว เรารู้สึกภูมิใจอะค่ะ ลูกศิษย์เป็นอย่างที่เราหวัง ถึงไม่ได้เต็ม 100% ก็โอเค ถือว่ามีความสุขที่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะ
เหตุการณ์ไม่สงบทางภาคใต้ทำให้สูญเสียครูไปไม่น้อย ครูบางคนแม้ใจอยากส่งนักเรียนไปให้ถึงฝั่ง แต่ต้องตัดใจขอย้ายออกจากโรงเรียนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ รวมแล้วถึง 223 คน ในจำนวนนี้ขอย้ายออกจากพื้นที่เสี่ยง 177 คน และขอย้ายออกนอกจังหวัดถึง 32 คน พื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้จึงประสบปัญหาขาดแคลนครูอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ สุพนัท ลิ้มวิสิตสกุลถ่ายภาพ อนุสรายินดีสุข ข่าวททบ5 รายงาน